ถึงพันป 606ไปอยู่กับพันป606
ได้วันได้ ครับพันป606ก็เป็นหน่วยสนับสนุนก็จะมีปืนใหญ่ผสม
ครับ ผสมลำกล้อง
ครับผสมลำกล้องของไอ้155 M114 ครับ
อืม
105 105 M101 A1 ยังไม่ใช่ลำกล้องยาวเนาะ
ครับมีแค่ 198
ลำกล้องสั้นอยู่เป็นลำกล้องสั้นอยู่เป็นกองพันผสม
14
ทีนี้พอได้วันวอเวลานอประมาณตี 3ก็เริ่มเคลื่อนย้ายกำลังขึ้น แต่นี่หน่วยของผมเนี่ยสก.ทองแก้วเนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ย ไม่มีการปะทะ ก็คือเข้าถึงพื้นที่ถึงที่หมาย แสดงว่ากำลังบริเวณนั้นไม่มีกำลังข้าศึก แต่ของ123นี่ก็มีการปะทะปะปาย มันถอนตัวแล้วก็ให้123เข้า อยู่ เนิน500 อันนี้แต่ความลึกความละเอียดนี่ไม่ชัดเจนนะแต่ว่าพูดลักษณะอย่างนั้นก่อน
อืม ครับไม่เป็นไร ภาพรวมครับ
พูดอย่างนั้นก่อนเพราะว่าพูดอย่างปืนใหญ่เราเพราะว่าเราไม่เห็น ฐานราบ เสร็จแล้วพอถึงเวลากลางคืน เราก็เริ่มดัดแปลงที่ตั้ง เริ่มตั้งแต่การขุดหลุมบุคคลการ ขุดร่องเลนหรือว่าขุดคูสนามเพาะ เชื่อมต่อ ระหว่างการขุดคูสนามเพาะ ก็ไม่มีอะไรเหตุการณ์วันแรกวันที่1วันที่2ก็ยังไม่มีอะไร พอวันที่3เริ่มมีการสื่อสภาพของเขา เริ่มความจำเริ่มมาแล้ว เริ่มมีการสื่อสภาพของ ฝ่ายตรงข้ามคือทหารเวียดนาม
ครับ
อันนี้ผมจะบอกฝ่ายตรงข้ามเนาะเพราะว่า มันอาจจะกระทบความสัมพันธ์ ฝ่ายตรงข้ามก็ เริ่มมาเข้ามาสื่อสภาพในลักษณะ อาจจะคือได้ยินเสียงกิ่งไม้คือจากเวรยามที่เขารายงานเข้ามาเวรยามทหารราบที่อยู่หมวดทหารราบ
อืม
ที่อยู่ตามหมวดปืนเล็กที่เขาวาง วงรอบนอก
ยามก่อเหตุอะไรต่างๆใช่ไหมอืม
ครับ เวรป้อมเวรอะไรเขาก็แจ้งมาว่าได้ยินเสียงกิ่งไม้เข้าใจว่าอาจจะเหยียบกิ่งไม้หรืออาจจะเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม
อันนี้ก็เงียบกันก่อนยังไม่มีอะไร
อืม
พอวันที่3มา เริ่มมีแสงไฟส่อง ผมก็จะเข้าใจว่าเขาต้องการที่จะ พิสูจน์ทราบต้องการมาหาข่าวว่าการวางกำลังเราเป็นยังไงขวัญเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย มีการตอบโต้มีการอะไรมีวินัยในการรบไหมอะไรพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ทหารเวียดนามมันจะเข้ามาสื่อสภาพ พอเข้าวันที่3ทีนี้ วันที่3ก็เริ่มมีแสงไฟเยอะขึ้น เริ่มมีเสียง แปลกๆรอบๆฐาน ทหารราบก็ เราจะ พูดแทนเขาว่าไงดี หมวดปืนเล็กก็ใช้อาวุธ ยิงเข้าไปบริเวณพื้นที่ได้ยิน อันนี้ผมเข้าใจว่าเขาจะมาสืบสภาพที่ตั้งอา
อืมที่ยิงเสร็จนั่นแหละครับ
วุธหลัก M60 ปืนกลเราอยู่ไหนอะไรพวกนี้
อืมปืนกลทางปืนกลเรา
มีอาวุธอะไร พอเข้ามาก็มาลักษณะนั้นพอวันที่4มาเริ่มมีการยิงปะทะ เริ่มมีการยิงทดสอบเรา เริ่มมีการยิงเข้ามาจากเขา เราก็ตอบโต้
ด้วยอะไรพี่ส่วนใหญ่ด้วยอะไรด้วยปืนเล็กหรือด้วย
ปืนเล็ก
ปืนเล็กส่วนใหญ่
ฮะ
อ๋อ
ส่วนมากจะใช้ปืนเล็กกับ RPG ฮะแต่อาวุธสนับสนุนเขาจะเป็นพวกวรส
อืม RPG สองตัว พลส
เขาจะยิงจากยอดเนินต่างๆเข้ามา
อืม
ครับ
ครับ
แต่ในขณะนั้นนี่ฐานราบของ123ก็ เริ่มโดนแล้วนะ
อืม
เริ่มโดนทวงคืนพื้นที่ก็คือ เริ่มมีการเข้าตีทหารราบเข้ามาตี123แต่เหตุการณ์นี้ผมเล่ารายละเอียดไม่ได้เรารู้แต่ว่า
ครับ
123โดนแล้ว
อืม
แต่ว่า ตอนโดนเนี่ย แล้วก็ถอนตัว อันนี้หมายถึงว่า ของ123นะส่วนเหตุการณ์ผม
ครับ
เดารายละเอียดไม่ได้เป็นไงแต่รู้ว่าทหาร123ถอนตัว พอ123ถอนกำลังออกมา มันก็เหลือร3 3,300ที่ผมอยู่เนี่ย
ครับ
เหนือ500กำลังถอนออกมาแล้ว
อืม อืม
396มันรู้ว่ามีกำลังเราอยู่
ครับ
มันก็จะเขาเรียกว่าอะไร จะตีฐานเนี่ย
อืม
เพราะว่าไม่มีใครช่วยเพราะทูนเขาถอนลงหมดแล้ว
ครับ พาลงมา
ก็จะเข้าตี ผมนับวันแรกวันเข้าตีก็คือวันที่สี่ที่เขามาตรวจที่เขามาสืบสภาพ วันแรกเขาจะเริ่มละ เริ่มเข้ามากวนเราเป็นระลอกระลอกคำว่าระลอกก็คือ มาเป็นห้วงเวลา
อืมห่างกันไม่กี่ชั่วโมง
เริ่ม3 ทุ่มยิงเข้ามาครับ
อือฮึ
3 ทุ่มเริ่มยิงเริ่มมีการ รบกวนเปิดแสงไฟล่อทั้งซ้ายทั้งขวารอบฐาน เพื่อให้เราปั่นป่วนเพื่อให้เรา ไม่ได้พักผ่อนเพื่อให้เรามีการประจำแนวตลอดเวลา3 ทุ่มมาตี 1ตี 1มาตี 3ตี 3มาตี 4ระลอกแรกวันแรก
อืม
วันละลอกพอวันที่2มาเอาอีกแล้ว เหมือนเดิม มาแต่เพิ่มระลอกเข้าไปอีก จาก4ระลอกเป็น5ระลอก พอวันที่3ของการที่ผมนับเข้าตีเนาะพอวันที่3ก็เริ่มหนักขึ้น เริ่มหนักขึ้นเลย ผู้บังคับร้อยก็คือขอให้ปืนใหญ่ ยิงช่วยขอให้ปืนใหญ่ทำการยิงให้เพราะมันเริ่มเข้ามาแล้ว อันนี้คือวันที่3วัน4คืนก็คือวันที่3วันที่3ที่เขา ทำปฏิบัติเขาเข้าตีหนัก
อืม
เพิ่มกำลังมาทุกทิศทุกทาง เพื่อที่จะ ทำลายฐานเราให้ได้ ผมก็เลย ขอปืนใหญ่ ตามที่ผู้บังคับร้อยท่านแจ้งมาให้
ตอนนั้นฐานยิงอยู่ตรงไหนบ้างพี่
ฐานยิงบ้านนนแต่ที่รู้บ้านนนสูงที่หนึ่ง
M1 114 โนนสูงที่หนึ่ง 114
ฮะ 115บ้านนนสูง
อ๋อโนนสูง
แต่105นี่ผมไม่รู้ที่ตั้ง
ครับ
ร้อยก็ขอปืนใหญ่ทำการยิง อ๋อเราลืมไป พอวันที่3มีคนเจ็บ
ฝ่ายเราใช่ไหมฝ่ายเรา
มีกำลังพลเสียชีวิตวันที่4วันที่3ของการเข้าตีของเขานะ
ฐานราบอะครับ
ที่ผมเริ่มนับเนี่ยนับวันณวัน เริ่มมีกำลังพลเสียชีวิตเนื่องจากโดนสะเก็ด แต่ไม่แน่ชัดว่าเป็นสะเก็ด
จี
RPG หรือว่าสะเก็ดหรือว่าโดน แต่ไม่โดนยิงโดนสะเก็ด
ครับ
เสียชีวิต เอาศพลงไม่ได้
อืม
พอเอาศพลงไม่ได้ทีนี้ก็รอวันรุ่งขึ้นเราก็เอาศพลง แต่ตอนเอาศพลงนี่ก็ จากกำลังส่วนหนึ่งเอาศพลง พอเอาศพลงมาส่วนหลัง กำลังพลที่จะ เอาศพลงเนี่ยต้องการเขาจะขึ้นไป เสริมกำลังต่อขึ้นไม่ได้เพราะว่า โดนเขายิงตามเส้นทาง
กด อืม
โดนปรสมันยิงดักตามเส้นทาง กำลังพลส่วนนี้ก็ขึ้นไม่ได้ ในขณะนั้น กำลังพลในฐานจะมีอยู่60คน ประมาณ60คนยอดโดยประมาณนะฮะจาก120เหลือจะ60คน
เราต้องกิน
ช่วงนั้นก็ เหตุการณ์มันเริ่ม เขาเรียกว่า เริ่มเกิดความกดดัน เกิดความไม่ได้พักผ่อน
อืม
เพราะประจำแนวตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึง6 โมงเช้าตี 5เพราะมันมืด6
<laughs>
โมงเช้าก็ยังมืดอยู่
ไม่ต้องนอนกันเลยนะ
ก็ครับก็เลยขอการยิงปืนใหญ่ ปืนใหญ่ก็ทำการยิงก็ยิงระบบการยิงก็ยิงป้องกันฐาน
ป้องกันฐานใช้ควันใช่ไหม
ครับ ครับยิงป้องกันฐานแต่ว่า มันไม่สามารถจะตรวจการอะไรได้นะเพราะมันเป็นป่าทึบ
ครับ
ยิงป้องกันฐานการวางจุดป้องกันฐานก็ไม่สามารถจะวางได้ในระยะ600 700วางเป็นกิโล แล้วก็ ยิงคืบเข้ามา
ยิงคืบเข้ามา
ครับยิงคืบเข้ามาเอาโดยใช้เสียงปรับการยิงด้วยเสียงเพราะมันมองไม่เห็นจริงๆมันมืด มันยิ่งกว่าอะไรนึกถึงอาจารย์สุทัศน์อาจารย์สอนตรวจการการลบนอกแบบ ได้เอามาใช้
ใช้เสียงอย่างเดียวใช้เสียง
ปรับการยิงด้วยเสียง
อืม
ปรับเข้ามาจนแต่อาศัยทหารราบ ทหารราบด้วยก็อยู่ตามแนวก็เห็นแสงบอกดึงเข้ามาอีกดึงเข้ามาอีกบอก
คืบทีละ50 เมตร100 เมตรนะพี่อ๋อ
ครับครับ บอกเฮ้ยมันดึงไม่ได้แล้วเพราะตอนนั้นมันไม่มีเครื่องคำนวณ
อืมอืมอืม
เรามองภาพสยเนาะตอนนั้นผมก็ไปสนามไปเป็นยคนเมื่อปีโดนซุ่มมาแหละปี222 บอกหมุดตัวหนึ่งมัน20 เมตรแต่เขาไม่รู้เรื่องหรอกแต่เรารู้อ่ะไม่ได้แล้วครับเพราะเครื่องมือมันไม่มีเครื่องมือไม่สามารถที่จะ
ไม่รู้เรื่อง ไม่ละเอียดไม่ละเอียด
ดึงเข้ามาได้มากกว่านี้อันตรายมาก พอดึงเข้ามาเนี่ยประมาณ80หรือ100
อืม
เมตรเขาบอกว่าหาตั้ง100 เมตร
<laughs>
เอาเข้ามาอีก
เรายังเสียวแทนนะ
เอาเข้ามาอีกสมมติเข้ามาอีก50 เมตรนี่เสียบหมุด2 รูก็40 เมตรแล้วใช่ไหมเพราะหมุดมันหนา20 เมตรอ่ะเสียบเข้าไป2 รูก็ 40 เมตรละ
อันตราย อันตรายใกล้แฟนเราแล้วมันพูดถึงนะไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ครับ เราก็เลยใช้วิธียิงข่มไปเรื่อย
อืม
แต่ว่า ยิงครั้งสุดท้ายของวันสุดท้ายนี่
ได้ผล ได้ผลไหมพี่ได้ผลไหมตอนที่ยิงเด็กคอน
ได้ มันได้ผลตอน
ป้องกันฐาน
ได้ผลอยู่ครับเพราะ ว่าเรายิงวงในนี่เป็นปืน 105วงนอก115วงนอกวงแหวนยิงเป็นวงแหวนเลยวงนอก115แล้วก็วงนอกไปอีก 4.2 ตอนแรกผมก็วางจุดป้องกันฐานเอาไว้
อืม อ๋อครับ อืมข้อ 42
จุดเดียว
ครับ
ทำไปทำมาเรามันมีขีดความสามารถคออยู่เนาะ เราก็เลยลองเอา แผ่นนั่นทับวันนี้มี มันเข้าตีวันที่4จะเข้าตีวันที่4แล้วผมเลยวางแผนว่าจะต้อง เอาปืน115ยิงช่วยป้องกันฐานอีกจุดหนึ่งก็เลยวางจุดให้115วางจุดให้คอ 42ยิงต่อเนื่องมาช่วยตลอดทั้งคืน
ข้อ42
จนได้เวลาสก.ทองแก้วก็ สั่งการให้ถอนกำลัง เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเพราะว่ามันจะถึงขั้นตะลุมบอลแหละ ถ้าดูในเหตุการณ์นะบางทีได้ยินเสียงตุกตุกตุกลงมาเราก็เสียงอะไรมันเหมือนเสียงสะเก็ดเพราะตอนยิงแต่อากาศเนี่ยแต่อากาศบางทีเด็บบางกระสุนบางนัดมันไม่ตรงมันไม่ลงไม่ลงพิกัด
ใช่ ครับ
มันแตกซะก่อน
การยิงอันตราย
ยิงแต่อากาศยิงชนวนเวลาแต่อากาศด้วย ป่าทึบ
เป็นป่าภูเขาใช่ไหมพี่
ไป เพราะว่าถ้า105มันรัศมี30 เมตรใช่ไหมมันก็มีสะเก็ดบางอย่างมันตกลงมาแน่ๆเพราะมันสมมุติว่ายิงไปที่เดฟ อันนี้ฐานเนาะ
ครับ
จุดเดฟควันตึ้มมาเนี่ยเดี๋ยวยิงชนวนเวลาเนี่ยมันก็
รัศมีมันก็ออกเป็น
อาจจะแตกอยู่เหนือเขาบอกโอ้
วงกลม
อืม
เยี่ยมเยี่ยมขอตัวนอเยี่ยมแต่ว่าเราก็ เสร็จแล้วพอประมาณตี ได้รับคำสั่งทางวให้ เตรียมถอนกำลังประมาณตีสี่ ก็จะมีกำลังหน่วยทหารพรานชค513ชค513ส่วนแยก4ค่ายปักเรานี่แหละ
ใช่ครับ
ไปรับมีกำลังพลชุดเล็กก็5 คน ไปรับก็คือว่า รับพาออก พาตีฝ่าวงล้อมออก แต่มันก็ ไม่ได้ปะทะอะไรหรอกแต่ว่า มันกับระเบิดมันเยอะ เพราะเขมรแดงมันวางเอาไว้เราไม่รู้จะมันอยู่ตรงไหนเสี่ยงกันเอา ต่างคนก็ต่าง ตามทหารพรานทหารพรานก็พาออกแล้วก็ จบภารกิจ ของร3,300ก็คือมาฟื้นฟูกำลังที่ค่ายพระยอดหลังจากที่มาที่เก่าขาม
ครับ
มาฟื้นฟูกำลังที่เก่าขามแล้ว ไอ้ชก.ทองแก้วก่อนมาที่ชก.ทองแก้วชก.ทองแก้วแล้วก็ลงมาที่เก่า แต่ผมก็ไม่ได้ตามเข้าไปนะ ผมก็หลังจากที่แยกกันกับร303ผมก็มาอยู่ทพย
ตอนนี้มีผู้เลี้ยง
ทพยทป2
มีผู้เลี้ยง
ฮะ อะไร
มีหน่วยสุดแทนของเรา
มีร3004ท่าน สมชัย วรรณ พันธ์
เราถามมาสี่แต่ก่อนเป็นหน่วยไหนพี่ ยุบไป
ร3004
ครับแต่ก่อนอยู่ที่ไหนครับ304
ผมไม่รู้ที่ตั้งเขาแต่ว่ารู้มาแทน
อืม
แล้วผมก็ขึ้นสมทบเขาต่อกองทัพสั่งให้ผมสกนที่เนี้ย
อืม
สมทบที่นี้ต่อแล้วก็
ใช่เออ
ถ้าจำไม่ผิดก็คือเขาให้ไปอยู่เนิน362
อืม
ระหว่างนั้นมันสงบแล้วนะ สงบนี่หมายถึงว่า ทุกอย่าง ไม่มีการต่อต้านกันแล้วแล้วก็มาเริ่มใช้ชุดเล็กไง
ครับ
มาเริ่มใช้ชุดปฏิบัติการชุดเล็กชุดละไม่เกิน9คน12คนเนี่ย
อืม
ภารกิจหลังเนี่ยภารกิจหลังจากนั้นมา
ปรับรูปแบบมา
ครับปรับรูปแบบการต่อสู้การเข้
ชุดเล็กเจาะช่อง ใช่
ายึดพื้นที่ใหม่ แต่มันก็ไปโดยปริยายเหมือนกันนะช่วงได้ข่าว
ชุดแทรกซึม
ใช้ชุดเขาเรียกว่าชุดเล็ก
ชุดเล็ก
ชุดเล็กจากร302ไปฝึกกับน้ำพุง
เจาะช่องเจาะ ช่องเจาะอะไรต่างๆเป็นเหมือนพวกใช้รถพิเศษใช้ชุดเล็ก
ครับ กับน้ำพุงแล้วก็ชุดเล็กของ
เข้ามาช่วย
กับใช้ชุดเล็กเข้ามาช่วย
ตัดทางส่งกำลังลุงของเขา ในพื้นที่นี้ ได้ผลใช้ชุดเล็กจึงได้ผล
ใช้ชุดเล็กมาก็เลยได้ผลนะ
แต่ใช้กำลังตีตรงหน้าอะไรต่างๆไม่ได้ผลนะเราใช้ชุดเล็ก
ครับ
ตีนอกแบบ
เพราะหัวหน้าท่านอยู่กรม 6อยู่พล6เก่าน่าจะรู้รายละเอียดเยอะอยู่ประกอบกันจริงมาถูกนะ
เข้ามา
ไม่ได้จริงมาถูกคือมาต่อความมาต่อ
<laughs> ครับได้ความจริง
ติดต่อได้
เพราะบางทีผมว่าไอ้ช่วง
เออพอ
เราจะประเมิน
นั่ง ได้พสลกี่ขั้นพี่สรุปแล้วยุทธการนั้นเป็น
มัน สี่
ยุทธการดี8ได้ป่ะไม่ใช่ ของ
ก็เรียกยุทธการอะไรฮะช่องบก
ช่องบกใช่ไหมของช่วงพลเอกพลโทสุอิสรพงศ์
ครับ ท่านอิสรพงษ์เป็นแม่ทัพ
โอเค
ใช่ไหมใช่
ใช่
พลเอกชวลิตเป็นผบ.ตร
พรบ
ใช่
ปี30
ครับ
30
30ยุคนั้น
นะครับนี่66แล้ว36 ปีแล้วยังจำภาพได้เสียว่าความจำยังดีอยู่พี่เนี่ย
ผมว่านอนนึกอยู่นะชาติพอไปเปิดดูในไลน์นะ
เออเดี๋ยว มันจะพังภูมิอะไรเนี่ยนะ เพราะว่าพี่ถามเรื่องของยุทธวิธีของปืนใหญ่เราความยากตอนนั้นในการปัดทางยิงคืออะไรพี่ความยาก
ความยาก
ความยากคือ
คือมันเป็นป่าทึบกับความมืด
ความทึบ ความมืดอืม
เพราะว่ามืดยิ่งมืดตอนกลางคืนเนี่ยแทบจะ
อืมอืม
บางทีแสงจากกระสุนปืนใหญ่แทบจะไม่เห็นเพราะอะไร เพราะเราไปอยู่บนเนินใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่บนเนินเวลายิงมาเนี่ย กระสุนมันตก
หลังเนินมั่งชายเนินหลังเนินมั่ง
ที่ชายเนินน่ะ ตกชายเนินมองไม่เห็น
ครับ
มันก็ คนที่จะเห็นได้คือพวกที่หาลาบที่เขาอยู่ที่สูงหน่อยหรือว่าอยู่บนเบิร์มอยู่บน
อืม
ไอ้ช่องมองช่องอะไรเนี่ย
ช่องรอด
ปรับยาก
โอ้กลางวันยังตรวจยากเลยนะถ้าเป็น
เพราะจริงๆปรับจริงๆผมก็ยังไม่รู้ว่าแต่ว่าที่รู้ว่ามันได้ผลนี่ได้ผลคือว่าตอนถอนตัวไปนะครับ บางทีเห็นรอยชิ้นส่วนมนุษย์ขาแขน
อ๋อ
อืม
รอยเลือด เห็นชิ้นส่วนบางชิ้นมันตกอยู่แล้วก็เห็นรอยเลือดลากไปเนี่ยเข้าใจว่าโดนนี่แหละโดนป้องกันฐานเรานี่แหละ
ครับครับ
ซึ่งภารกิจเราตอนนั้นเนี่ยปืนใหญ่นี่ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะมาก ข่มขวัญ นิดรอน ผลักดันทำลาย
ได้ใช้ ได้ใช้ทุก
โอ้
กระบวนท่านะพี่
ครับ
ทุกภารกิจยิงว่างั้นเถอะที่เราเรียนมาจากศูนย์ปืน
ครับ ตอนนั้นผมก็เพิ่งหมาดๆเลยจบในหาหลักยิงรุ่น3จบมา
<laughs> จบหลักยิงรุ่นสามด้วยโอ้เก่งนะครับ
บอกโอ
มีนอกตำรานะครับ
้จบมาเจอเลยฮะ
มีนอกตำรานะ นอกตำรา
นอกตำ
ก็นี่ไงเ
เราใช้
ราก็
สียงไงปรับด้วย
การปืนใหญ่
ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เสียงไงปรับด้วยเสียงนี่ไง
ช่องบกเนี่ยนอกตำราหมด
ช่องบกใช่ไหมพี่
การรบนอกแบบ
เอานอกตำรามาใช้หมดเลยครับ
เป็นของอาจารย์สุทัศน์ที่ใช้
แล้ว
เสียงแสง
จากประสบการณ์จากการรบตัวเนี้ยพี่ได้นำไปเรียนไปที่ศูนย์ปืนไหมไปเคยเป็นวิทยากรที่ศูนย์ปืนหรือว่าศูนย์ปืนได้มา
ไม่
นำประสบการณ์ตัวเนี้ยเอาไปถ่ายทอดให้กับน้องๆกับนักเรียนในฐานะนักเรียนต่างๆอ่าฮะ
ไม่ มีแต่หลังจากจบภารกิจไปก็พวก
ครับ
กองทัพเขาก็
อ่า
ทัพภาคสองเนี่ยก็เคยให้ไปเป็นวิทยากรบรรยายกับตชด
มันก็เป็นความดีใจเราอย่างนึงที่เราได้
อ๋อ
ก็ที่อยู่ที่
ใช้ประโยชน์
ครับ
เราได้ทำภารกิจที่ตรวจการหน้า
บรรยายประสบการณ์จากการ บรรยาย
ถูกครับ
ในนามของทหารปืนใหญ่
ถูกครับไปอยู่ฐานราบเลยเป็น
ครับ และได้ไปอยู่กับ
ชุด
หาลาบ
รบจริงของจริง
ไปรบเชียงหมากเชียงไหลกันถึงแม้ว่าเขาปะทะ แต่เราก็ไม่มีโอกาสปะทะ เราต้อง ใช้ความสามารถในการปักปืน เขายิงแล้วก็ยิงไปเขายิงแล้วก็หลบ
ใกล้ๆร้อย
หลบกับ เขาเรียกอะไรเดีย มองตำบลกระสุนตกคอยขอปืนใหญ่
<laughs>
คือถ้าเราไปสู้เขาแบบว่าให้ลูกน้องไปชาร์จเขาไม่ได้ ชุดตรวจการหน้าเราต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับ
ครับ
สตนเป็นคนปัก ในสิบติดต่อในสิบลาดตระเวนก็เต็มที่ในสิบติดต่อก็วิทยุ
ลาดตระเวน อืม อืม
มันจะไปอะไรเขาไม่ได้พอถึงเวลาปะทะ ปั๊บปั๊บมาแล้วก็หลบก่อนแล้วก็มองว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับ หน้าที่เราคือ
ครับอยู่ตรงไหนที่อยู่เราตรงไหนประมาณไหนที่อยู่เรานอนหงายดูแผนที่
ถูก ถูก อืม
ที่อยู่เราตรงไหนประมาณนี้ ขอการยิง เราก็จริงๆเราอยู่หัวร้อยอยู่ส่วนบกร้อย อยู่ส่วนบกร้อยเดินกับหัวร้อย มีอะไรหัวร้อยหันหาเลย เอาปืนใหญ่ไหมปืนใหญ่ไหม ปืนใหญ่สักนัดนะครับ
เราต้องเป็นผบร้อยไว้
ครับ
สนุกมันที่ไหน
ท่านเดชาก็ดีฮะเดชาบุญญาบาล
ครับ เจอกันอยู่ไหมพี่เดี๋ยวนี้
ช่วงหลังมา
เจอกันบ่อยไหม
เป็นสวด้วยเนาะ
อืม
เป็นสวแต่ท่านเป็นสวด้วย
ครับ
กฤษดาสาริกานี่กันโอ้นิสัยดี
ครับ
แต่ได้ข่าวว่าเป็นสุดท้ายเป็นผบ.ดุริยางค์
ครับเจ้ากรม
เปลี่ยนเป็นคอดุริยางค์
ดุริยางค์เจ้ากรมดุริยางค์
ดาวศักดิ์ฉัตรดอน
ครับ
ส่วน ในเรื่องของ การฝากอะไรกับ น้องๆนะครับก็ไม่มีอะไร
น้องๆ กับปืนใหญ่พี่มี ข้อคิดมีแนวทาง
คือเราเป็นทหารอาชีพ รับราชการตลอดชีวิต
ครับ
สิ่งที่ต้องทำก็คือการปฏิบัติตามคำสั่งผู้บัญชา อันนี้คือสิ่งสำคัญของทหารนะ ทุกคนเนี่ย ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บัญชาก็ไล่มาในผู้บัญชาสูงสุดตามระดับชั้น จนถึงผบ.พลแม่ทัพผบ.พลผู้การผู้พัน จนถึงระดับ ข้าราชการชั้นประทวน ทุกส่วนล้วนแล้วแต่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บัญชาทั้งนั้น ผมรับราชการมาในชีวิตตั้งแต่เริ่มรับราชการมาทำตามคำสั่งผู้บัญชา แต่เราก็ต้องทำตามคำสั่งโดยยิ่งยวด ตามหน้าที่แล้วก็ ความรับผิดชอบในหน้าที่สิ่งสุดท้ายที่จะต้องระลึกอยู่เสมอคือ ความ จงรักภักดีต่อชาติศาสนา ตรงนี้ เราจะต้องสำนึกอยู่ตลอด
ครับครับขอบพระคุณนะพี่ถวัลย์คำพิทักษ์ครับพี่ถวัลย์ชัยคำพิทักษ์นะครับ
ครับ ครับผม ครับครับ
ที่ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ การรบการปฏิบัติงานจริงในพื้นที่ชายแดนนะครับตั้งแต่อีสานเหนือลงมาอีสานใต้โดยเฉพาะกิจกรรมของช่องบกปี 30นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆมาในโอกาสนี้นะครับที่
ครับครับ ครับ
เนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี66ปีนี้นะครับถือว่าเป็น
ครับ
ทรงคุณค่าจริงนะครับที่ได้เล่า ประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานชายแดนในที่ของผตน ในการรบจริงปะทะจริงเจ็บจริงตายจริง ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ให้เราฟังต้องกราบขอบพระคุณพี่มาในโอกาสนี้ครับขอบพระคุณครับพี่ครับ
ครับ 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 ครับ